สวัสดีครับ มาอยู่กับผม Gammer Q อีกแล้วนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปชมการดวลเดือดระหว่างผมกับคู่แข่งนะครับ ก็ขอฝากให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ random นะครับ วันนี้เราจะเจอใครคู่แข่งของเราวันนี้นะครับ ผมได้เปรียบ Agility ความคล่องตัวนะครับ แต่ว่า Stamina เสียเปรียบ 22-28 และ Backhand เสียเปรียบนะครับ ก็ สูสีครับ เขาได้เสิร์ฟครับ ผมโต้ออก ใจร้อนไปหน่อยครับ ผมได้เสิร์ฟบ้างครับ คู่ต่อสู้แบ็คแฮนด์ ผมโฟร์แฮนด์กลับคู่ต่อสู้แบ็คแฮนด์ผมโฟร์แฮนด์กลับคู่ต่อสู้แบ็คแฮนด์จี้ ผมโต้คู่ต่อสู้แบ็คแฮนด์สังเกตว่าแบ็คแฮนด์เขา พลังเยอะนะครับ เขาก็เลย เน้น จี้แบ็คแฮนด์นะครับ มาที่โฟร์แฮนด์ของผมครับ นี่ครับ แล้วก็เขาเน้นความเหนียวแน่นมากครับ ไม่ทันครับลูกนี้ ผมได้เสิร์ฟครับ สังเกตครับเขาใช้แบ็คแฮนด์กลับอีกแล้วครับ เพราะค่าแบ็คแฮนด์เขาเยอะเขาเสียเปรียบ ผมไล่มาเป็น1-2นะครับ แผนของเขาวันนี้ก็คือแบ็คแฮนด์นะครับ นี่ครับ พอเขาวัดพลังแล้วว่าแบ็คแฮนด์เขา แรงกว่าผมนะครับ เขาก็เลย ใช้ความเหนียวแน่นแล้วก็ ใช้แบ็คแฮนด์นะครับ นี่ครับ แบ็คแฮนด์ใครว่าไม่สำคัญครับ นี่ครับ เขาจี้แบ็คแฮนด์มาที่แบ็คแฮนด์ของผมครับ นี่ครับ ซ้ายขวาซ้ายขวา แต่แต้มนี้ก็ผมหักข้อ โฟร์แฮนด์ได้ครับ ผมได้เสิร์ฟครับ คู่ต่อสู้แบ็คแฮนด์ เอาละครับ เขาก็ เริ่มรวนเริ่มหัวร้อนขึ้นมาแล้วครับ เสมอที่ 3-3 แบ็คแฮนด์ ผมโต้ โอ้โห แบ็คแฮนด์แรงมากนี่ครับ แบ็คแฮนด์พุ่งเป็นจรวดนะครับเนี่ย แล้วเขาก็อาศัยความเรียกว่าเหนียวแน่นนะครับ stamina เขาเยอะครับ เห็นไหมครับ พลังในหลอดของผมด้านบนน่ะเป็นสีแดงแล้ว วิ่งไม่ทันนะครับ คู่ต่อสู้มี stamina ที่เยอะกว่านะครับ ก็เลยค่อนข้างเสียเปรียบครับเกมนี้ แล้วก็มีแบ็คแฮนด์ที่หนักหน่วงนะครับ เขาก็เลยใช้ 2 อย่างนี้ครับ ทั้งแบ็คแฮนด์แล้วก็ stamina นะครับ มาเล่นงานผมนะครับเนี่ยครับ เน้นตีแบ็คแฮนด์ นี่ครับ แบ็คแฮนด์ของเขาแรง แล้วก็ ตีชัวร์ตีเหนียวไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ผมหมดแรงนะครับ เพราะว่า ค่า stamina ของผมน้อยกว่านะครับ stamina จะอยู่เป็นหลอดข้างบนนะครับ หลอดเขียวๆนั่นครับ แล้วมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ถ้า เกมยิ่งยืดเยื้อเนี่ย ผมก็จะยิ่งเสียเปรียบนะครับ นี่ครับ แบ็คแฮนด์เขาแรงนะครับ match point แล้วครับ ผมเสียเปรียบมาก ผมได้เสิร์ฟครับ คู่ต่อสู้แบ็คแฮนด์ครับนะเขา ก็จี้แบ็คแฮนด์มาที่แบ็คแฮนด์ของผมตลอดครับ แล้วก็ อาศัยความตื้อความเหนียวครับ ของผมต้อง อาศัยการวางที่แม่นครับ ได้มาคืนมา1แต้มครับ คู่ต่อสู้แบ็คเรียบร้อยครับ ก็จัดว่า ใช้พลังแล้วก็ความสามารถที่เหนือกว่าของตัวเองนะครับ มาเอาชนะผมได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพลัง ของคู่ต่อสู้กันนะครับ นี่ครับ Agility ความคล่องผมเยอะกว่าครับ 26-11 Stamina ของผม 22-28 อันนี้เสียเปรียบค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ Backhand 22-25 นะครับ ส่วนผมอาจจะได้เปรียบในเรื่องของ Forehand กับ Volley นะครับ Volley เนี่ยตอนนี้ผมยังไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็เลยไม่ได้เอามาใช้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในคลิปหน้าด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับผม Gammer Q อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผม เจอคู่ต่อสู้ที่มี ลูกวอลเล่นะครับ ที่ เล่นในเก๋าเก่งมากครับ ดูครับวอลเล่เขา 14-19 ครับ เดี๋ยวไปดูว่าเขาจะ โหดแค่ไหนนะครับ ผมได้เสิร์ฟก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ โฟร์แฮนด์มา แล้วก็ขึ้นมาวอลเล่ ขึ้นดักวอลเล่หน้าเน็ตผม ผมพยายามตีหนี ตีแรงเกินก็ออกครับ วันนี้คู่ต่อสู้มาแผนวอลเล่ครับ เสิร์ฟออกครับ ผม ยังตามอยู่ 0-1 คู่ต่อสู้ได้เสิร์ฟ ผมโฟร์แฮนด์ คู่ต่อสู้แบ็คแฮนด์ พลังแบ็คแฮนด์ พลังโฟร์แฮนด์นี่ ไม่หนีกันนะครับ ถือว่าสูสีแต่ว่านี่ครับ การเล่นวอลเล่หน้าเน็ตของเขาเนี่ย น่ากลัวมากครับ แบบ ยืนป้ายซ้ายป้ายขวา ชิลมากครับ ผมต้องแก้ครับ ผมพยายามเสิร์ฟ พยายามจะเล็งไปที่ท้ายคอร์ตนะครับ แต่ว่า มันเริ่มรวนครับ เพราะว่าโดนนำ 3-0 ครับ เนี่ยพลังตี ไม่ได้ต่างกันครับ แต่ว่าเขาขึ้นมาดักแบ็คแฮนด์ได้ตลอดครับขอโทษครับ ดักวอลเล่ได้ตลอดครับเนี่ย ขึ้นนำผม 4-0 นะครับ ผมก็ ต้องแก้ต่อไปครับเนี่ยเริ่มรวนครับ เวลาโดนนำเยอะๆ ผมได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟลงครับคู่ต่อสู้โฟร์แฮนด์มา ผมโฟร์แฮนด์โต้คู่ต่อสู้ขึ้นวอลเล่ ผมหวดสวนคู่ต่อสู้วอลเล่เนี่ยครับเขาดักวอลเล่ หน้าเน็ตตลอดครับ ผมต้องโยกหนีครับ ไล่มาเป็น 1-4 ครับ ไม่ง่ายครับกับการเล่นคนนี้ครับ ค่อนข้างเหนียวแน่นแล้วก็ เล่นวอลเล่ได้เก่งครับเนี่ยครับ ผมพยายามจะตีฉีกออกแต่ว่า มันไม่แม่นนะครับ ก็ ต้องสู้ต่อครับ ผมโต้ครับ โต้ออกครับแม่เวลาโดนนำเยอะมันมีผลต่อสภาพจิตใจครับ <laughs> มันรวนครับเนี่ย คู่สู้ หวดกลับขึ้นวอลเล่ ผมพยายามจะตีฉีก เขาก็ชิงวอลเล่ ผมจะตีหนี ได้มา1แต้มครับ <coughs> ผมได้เสิร์ฟ อะไรมาเป็น 2-6 ครับ เขาขึ้นมาแล้วครับ วอลเล่ผมพยายามจะตีฉีกแต่เขาก็ดักวอลเล่ เนี่ยครับก็ เป็นความโหดของ คนที่เล่น ลูกวอลเล่ได้เก่งๆนะครับขึ้นหน้าเน็ต นะฮะไม่ต้องตีแรงไม่ต้องอะไรครับ เดี๋ยวไปดูพลังเขาครับ วอลเล่นะครับของผม14ของเขา19นะครับเนี่ยครับ เรียกได้ว่าพลังอื่นๆก็ สูสีกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ